ค่ะสวัสดีค่ะ ก็วันนี้พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ และดูคลิปนี้จนจบนะคะ นี่คือดวงของคุณแปลว่าไพ่ดึงดูดใจคุณและเรามีดวงสัมพันธ์กันนะคะค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยวันนี้เราจะมาดูไพ่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน มาดูซิว่าสถานะการเงินของคุณเป็นเช่นไรนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้เลย บอกก่อนนะคุณดูคลิปนี้จนจบแปลว่าเรามีดวงสัมพันธ์กันนะไพ่ถึงดึงดูดคุณมาให้มาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณ ไล่ผ่านหรือนะคะ ดูไม่จบแปลว่าดวงเราไม่สัมพันธ์กันและดวงนี้ไม่ใช่ของคุณนะคะ บอกก่อนนะอ่ะมาดูเรื่องการเงินกันเลยนะคะ การเงินช่วงนี้ขึ้นไพ่ The Devil นะคะ เป็นรูปหน้ายักษ์แบบนี้แปลว่าช่วงนี้ค่อนข้างติดขัดมีอุปสรรคปัญหาเรื่องการเงินดูกังวลใจแล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ หนี้สินเยอะนะสำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้รู้สึกจะไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้ดีเนาะไพ่รูปยักษ์เนี่ยก็คือเห็นไหมมีโซ่คล้องคอมีวิบากกรรมมีบ่วงกรรมช่วงนี้คือติดขัดเหลือเกินเนาะอ๋อมีวิธีแก้ค่ะถ้าใครการเงินติดขัดช่วงนี้ลองอธิษฐานขอพรไปสักการะนะท้าวเวสสุวรรณนะหรือมีโอกาสไหว้พระราหูของดำแปดอย่างได้ไหว้นะคะเพราะขึ้นรูปหน้ายักษ์มานะคะเทพในในภาพลักษณ์ของปีศาจถ้าคุณไปไหว้หรือหรือขอพรนะคะจะช่วยเสริมดวงเกี่ยวเรื่องการเงินของคุณให้ราบรื่นขึ้นนะคะค่ะใบที่สองนะคะคือการเงินของคุณเนี่ยเหมือนกำลังรอคอยยื่นเรื่องหรือยื่นเอกสารกู้แบงก์หรือตกลงเจรจานะได้ไพ่หกถ้วยเนี่ยตกลงเจรจาพูดคุยอะไรไว้เกี่ยวเรื่องการเงินคุณจะได้รับข่าวดีคุณจะได้รับอนุมัติขอความช่วยเหลือจากใครก็จะตอบรับนะจะมีข่าวดีเข้ามาทำให้คุณดีใจเกี่ยวเรื่องการเงินนะคะเนาะอ่ะใบที่สามนะคะก็คือการเงินของคุณในช่วงนี้ก็คือถ้ามันติดขัดตรงไหนคุณมีความรู้สึกว่าถ้ามีเจ้าหนี้เอ่อมีลูกหนี้ช่วงนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณโดนกดดันนะถ้าสำหรับคนที่มีลูกหนี้ก็คือช่วงนี้จะทวงยากแต่ถ้าคนที่มีเจ้าหนี้ช่วงนี้คุณจะโดนกดดันและโดนตามจี้ตามทวงบ่อยเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นให้นิ่งเข้าไว้คืออยากคุยตกลงอะไรเปิดใจคุยไปเลยตรงๆไปเลยนะอย่าหลบอย่าหลีกอย่าเลี่ยงอย่าหนีเพราะมันจะทำให้เกิดเขาเรียกอะไรแรงปะทะได้ก็คือพุ่งชนไปเลยบอกไปเลยว่ายังไม่พร้อมไม่มีขอเลื่อนขอผัดได้เรื่องเงินนะนะสามก็คือ <laughs> ดูสิช่วงเนี้ยคนที่เข้ามาในคลิปนี้ก็จะดูกังวลเรื่องการเงินเรื่องหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายหรืออะไรที่ต้องรับผิดชอบดูดิไพ่ใบเนี้ย เนาะเก้าดาบหมายถึง เครียดเครียดมากมันตึงมากเลยอะนะ อ่าดูอีกแต่ก็ไม่เป็นไรขึ้นไพ่หนึ่งหนึ่งเหรียญใบที่ห้าหมายถึงการเงินเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาหรือคุณตกลงเจรจาผ่อนผันพูดคุยอะไรก็แล้วแต่การเงินของคุณมันจะผ่านไปได้แต่คุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆแก้ไขคือมันมันไม่ไม่เคลียร์ไปเลยทีเดียวมันก็มีความรู้สึกว่าหนี้มันลดลดลงหนี้มันเบาบางลงเนาะแล้วก็มันมีความรู้สึกว่า สบายใจขึ้นเกี่ยวเรื่องหนี้นะพอคุยไปแล้วตกลงไปแล้วผ่อนผันไปแล้วมันคือมันปลดล็อกนะคะคุณก็มีความรู้สึกว่าเออไม่อึดอัดใจไม่โดนกดดันอีกนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาที่มันมีอยู่พี่หมออยากให้ยอมยอมรับว่าเออมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถย้อนไปแก้ไขอะไรได้เพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งชนมันแล้วค่อยๆแก้ไขปัญหานะคะปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปได้คือการเจรจาการพูดคุยวิ่งชนวิ่งเข้าหาไปเลยอย่าไปหนีไปหลบไปหลีกมันนะอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ไพ่ขึ้นมาทั้งหมดในห้าใบพี่หมอก็อธิบายไปแล้วเนาะคือใครมาเห็นคลิปนี้แล้วลองใช้วิธีนี้ละไพ่นำทางดูในการแก้ไขปัญหามันจะเกิดผลดีมากกว่าผลเสียอย่าเลี่ยงไปเอาตรงนู้นมาใช้แทนตรงนี้อย่าเอาตรงนี้ไปใช้แทนตรงนั้นมันเป็นแก้การแก้ไขปัญหาที่ผิดวิธีมันจะเพิ่มหนี้เพิ่มสินเพราะฉะนั้นแก้ไขวิ่งชนแบบนี้แหละอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดจะโดนกดดันก็ให้มันเกิดจะโดนเจ้าหนี้บ่นก็ให้มันเกิดเข้าไปคุยกันเลยเปิดอกเลยอย่างน้อยได้ยื้อเวลาได้ผ่านไปไม่ต้องไปเอาหนี้ตรงอื่นมาเพิ่มหนี้ตรงนี้นะคะและหนี้สินมันจะผ่อนผันมันจะเบาบางลงเนาะอาจจะเสียหน้าหน่อยแต่เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องและถูกวิธีค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะพี่หมอก็ต้องขอตัวไปเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้และรักพี่หมอในคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ